พระมหาชนกอยู่ในเรือที่อับปาง จึงต้องว่ายน้ำอยู่กลางทะเลนาน7 วัน มุ่งไปเบื้องหน้าโดยไม่เห็นฝั่ง เมื่อนางมณีเมขลาเทพธิดาผู้ตรวจทะเลมาพบ และตั้งคำถามว่า ท่านเป็นใคร ทำไมจึงเพียรแหวกว่ายอยู่กลางทะเลที่ไร้จุดหมายเช่นนี้ ท่านคงจะตายเสียก่อนเป็นแน่ พระมหาชนกตอบว่า แม้จะต้องตาย ในขณะที่ทำความเพียร ความเพียรพยายามนั้นยังอยู่ จะไม่มีผู้ใดตำหนิ เพราะได้เพียรพยายามเต็มที่แล้ว รู้ว่าจะต้องตาย จะเพียรพยายามไปทำไม เพราะเพียรพยายามไม่หมดมานะแต่ต้นมือ ทำให้เรายังมีชีวิตอยู่ ในขณะที่ทุกคนตายไปหมดแล้ว พระมหาชนกตอบ พระมหาชนกเพียรว่ายน้ำอยู่ถึง7 วัน แต่องค์พระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงนิพนธ์พระมหาชนก ทรงใช้เวลาเกือบ20 ปี ในการศึกษาค้นคว้าจากภาษาบาลีเป็นภาษาไทย แล้วจึงแปลเป็นภาษาอังกฤษ ความเพียรพยายามของพระองค์ ยิ่งไกลเกินกว่าพระนิพนธ์ของพระองค์มากนัก นักแสดงคนหนึ่ง ที่ว่ายวนอยู่ในวงการบันเทิงมากว่า30 ปี มีพระเจ้าอยู่หัวเป็นองค์สรณะ ใช้ความเพียรพยายามผ่านทุกข์ ผ่านอุปสรรคผ่านความยากลำบากและความกดดันนานับประการ จนมีที่ยืนได้อย่างมั่นคง ความเพียรพยายามที่เคยคิดว่าเป็นที่สุดในชีวิตแล้ว เปรียบเสมือนแค่ก้อนกรวดทรายเม็ดน้อยนิด ที่พยายามประคองตัวเองให้ จมหายไปในทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล แต่ความเพียรพยายามของพระเจ้าอยู่หัว คือต้องประคองกรวดทรายทุกเม็ดอันเปรียบเสมือนประชาชนของพระองค์ ให้มีที่ของตนเอง ในทะเลแห่งชีวิต เป็นความเพียรพยายามของพ่อ เพื่อความสุขของลูกทุกคน